สวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมืดนิดนึงนะครับ พอดีตอนนี้เวลา สามทุ่มกว่า นะครับเกือบจะสี่ทุ่มแล้ว นะครับ ผมได้กลับมาจากทำงานประจำ นะครับทีนี้ก็ น้องๆนะครับน้องๆเป็ดนะครับกำลังหิว นะครับตรงนี้เราก็สงสารเนาะ นะครับตอนนี้กำลัง อ่ากำลังจะทำ อ่า อาหารให้ เป็ด บาบารี่นะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับที่เป็นแม่พันธุ์ขยายพันธุ์พวกนี้นะครับอ่าส่วนในราวนี้ก็เหมือนกันนะครับเช่นนี้ตรงนี้จะมืดนิดนึงครับอ่าเวลานี้ประมาณสามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มละ <coughs> นะครับก็บ่อยครั้งนะครับทุกท่านครับก็จะเป็นประมาณนี้ ครับที่ผมเข้ามาบ้านกลับมาบ้านนะครับที่จะมาให้อาหารเป็ด นะครับสรุปแล้วดูแล้วนะครับก็ น้องๆ นะครับเป็ดบาบารี่เนี่ย ก็อาจจะก็คงหิวแหละนะเหมือนเหมือนเหมือนเรานะครับตอนนี้ว่าดูแล้วนะครับกับอาชีพอย่างผมเนี่ย นะครับที่เลี้ยงมาตกมาหนึ่งปีนะครับได้หนึ่งปี ได้หนึ่งปีแล้วนะครับที่ผมเลี้ยงพวกเขามาเนี่ย นะครับก็ เขาสามารถทำกำไรให้เรา มีลูก อ่าเขาเรียกอะไรลูกเป็ดเล็กๆนะครับให้เราได้จำหน่ายนะครับมีรายได้อ่านะครับเป็นหลายๆพันหลักหมื่น นะครับเพียงแต่ว่าอาชีพอย่างผม นะครับมาบ้านทีหนึ่งมันก็มืดค่ำนะครับพวกเขาก็จะ หิวแบบเนี้ยนะครับทีนี้ผมอยากอยากประกาศนะครับผมอยากจะ ประกาศว่านะครับที่มีเป็ด อยู่ในที่ผมดูแลอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย นะครับ ประมาณ ไม่เกินสี่สิบตัวนะครับ ผมอยากจะนะครับอยากจะ ย้ายบ้านใหม่ให้น้องๆเขา นะครับคนที่สนใจที่อยากจะ มาเลี้ยงต่อนะครับเพราะว่าเป็ดรุ่นนี้นะครับทุกท่านครับเนี่ยเป็ดรุ่นเนี้ยนะครับเขาพักไข่มาได้หนึ่งปีแล้วแต่ คิดว่าไม่น่าไม่น่า กี่กี่วันนะครับไม่น่าจะถึงเดือนเขาจะเริ่มวางไข่เขาก็เริ่มจะจะไข่นะครับอ่ารุ่นเนี้ยนะครับจะมีอยู่แปดตัวแล้วก็พ่อพันธุ์มีอยู่สองตัวนะครับแล้วก็รุ่นนี้อีก สิบสามตัวนะครับจะมีพ่อพันธุ์มีแม่แม่แม่พันธุ์อันนี้คือรุ่น รุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับรุ่นน้องๆขึ้นมานะครับกำลังจะเป็นสาวนะครับสรุปแล้วรวมแล้วเป็ดอยู่ตรงเนี้ยนะครับอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าตัว นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะเอาไปมาเลี้ยงต่อ เอาไปต่อแบบไหนนะครับ ติดต่อทักทายมานะครับ คอมเมนต์มานะครับ ดูแล้วเนี่ยผมไม่น่าจะ ไม่ค่อยมีเวลาพูดถึงง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแล นะครับ บางครั้งต้องมาขุนอาหารให้เขาเนี่ยประมาณ สามสี่ ทุ่มอย่างเงี้ยบ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน นะครับ ใครเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากจะ รับ เอาไป ขุนต่อเลี้ยงต่อนะครับ ติดต่อมานะครับ นะครับ หรือ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ นะครับ พิกัดบ้านดงหนาม ตำบลดงมะลุม อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี นะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่รัก การเลี้ยงเป็ดบาร์บารี่นะครับ ตรงนี้พิจารณานะครับ ติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ตอนนี้คลิปนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ